ท้องถิ่นดี ภาษีช่วย ท้องถิ่นสวย ภาษีสร้าง
องค์การบริหารส่วนตำบลทรายขาวกำหนดให้ยื่นแบบเพื่อชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ภาษีป้าย ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง แจ้งรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างภายในเดือนมกราคม ประกาศราคาประเมินทุนทรัพย์ก่อนวันที่หนึ่งเมษายน แจ้งประเมินภาษีให้แก่ผู้เสียภาษีภายในเดือนเมษายน ชำระภาษีตามแบบแจ้งการประเมินภายในเดือนมิถุนายน ผ่อนชำระภาษีเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมของทุกปี ภาษีป้าย ยื่นแบบแสดงรายการเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม ระยะเวลาการชำระภาษีภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันได้รับแจ้งการประเมิน ไม่มายื่นตามแบบเวลาที่กำหนด เงินเพิ่มร้อยละสิบของภาษีป้าย ไม่มาชำระภายในเวลาที่กำหนด เงินเพิ่มร้อยละสองต่อเดือนของภาษีป้าย กรณีติดตั้งป้ายใหม่ ให้ยื่นแบบและชำระภาษีภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันที่ติดตั้ง เพื่อความเจริญของท้องถิ่นโดยรวม องค์การบริหารส่วนตำบลทรายขาว ใคร่ขอความร่วมมือจากทุกท่าน เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์พัฒนาตำบลทรายขาว สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ งานพัฒนาและจัดเก็บรายได้ กองคลัง องค์การบริหารส่วนตำบลทรายขาว โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด สอง สาม เก้า หก สอง ต่อ สามสาม